ญี่ปุ่นถึงกับเรียกแบบติดตลกว่ากฎหมาย 3 วัน เพราะออกมาได้แป๊บเดียวก็ไม่มีใครทำตาม
แล้วทำไมปัจจุบันถึงไม่มีแล้วคะ
เพราะในยุคเรืองปัญญา The Enlightenment มีนักคิดอย่างอดัม สมิธออกมาวิจารณ์ว่าความฟุ่มเฟือยไม่ใช่เรื่องเลวร้าย มันช่วยสร้างงานและขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และแนวคิดตลาดเสรีก็แทนที่การควบคุมแบบเดิม
แต่ตอนนี้เรายังมีภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยกับภาษีบาปอยู่นะคะ
ใช่ครับ แต่เป้าหมายต่างกันมาก กฎหมายซัมชัวรี่ในอดีตตั้งคำถามว่า คุณเป็นใครถึงมีสิทธิ์ใช้ของนี้ ส่วนภาษีปัจจุบันตั้งคำถามว่า สิ่งที่คุณใช้สร้างต้นทุนอะไรให้สังคมบ้าง
สรุปแล้วกฎหมายซัมชัวรี่ก็เป็นเหมือนบันทึกความพยายามของรัฐในอดีต ที่จะแช่แข็งสังคมไว้ แต่ก็แพ้ต่อธรรมชาติของมนุษย์ที่อยากแสดงตัวตน
ถูกต้องครับ มนุษย์นี่แหละ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ